ขอพักก่อนนะ ร่างกายยังไงก็ไม่ไหวเลย เหมือนจะปวดหัว โควิดกินหรือเปล่าเนี่ย วุดวิดมาทุกซีซั่นแล้วจะมาเป็นไม่ได้นะ ท้องก็อืดหน้าก็อืดโอ๊ย
แค่คนคนเดียวฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมีอิทธิพลกับฉันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ แม้แต่ว่าฉันไม่เคยได้เจอเขา แม้แต่ว่าฉันไม่ค่อยได้เจอเขา ฉันต้องมีรูปเขาติดไว้ที่ในห้อง ฉันต้องมีรูปเขาไว้ในโทร
หมดไปเท่าไหร่แล้วกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมว แค่ทำท่าน่ารักแค่เนี้ย ดูดิ เห็นไหมเห็นไหมน่ารัก ซื้อของเล่นให้ก็ไม่
กูท้อมากจริงๆนะ คือกูอยากให้มีโรงเรียนแมวกูอยากส่งลูกกูไปเรียนหนังสือมากเลยตอนนี้มันไม่มีความรู้อะไรเลย กูเพิ่งตัดเล็บให้เมื่อ2 วีที่แล้ว กูเพิ่งตัดเสร็จเมื่อกี้เลย มึง
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ทานโทษนะ มองหน้านี่หมายความว่าไง อยากมีเรื่องกับพี่เหรอ มีเรื่องไม่มีเอาเส้นใหญ่แทนได้ไหมเส้นเล็กก็มีแต่วันนี้ไม่ขายยายมาทางขายก๋วยเตี๋ยวซะแล้ว โอ้โหยไม่อยาก
ฉลามนะชอบงับคุณ ส่วนผมนะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู
ชาดำนะชอบงับคนเอ้าเอ้าจอยผมนะชอบคนงับ แบบว่าผมแกยงรักคุณชอบชอบบอกเคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดูโอ้ baby โอ้
เธอได้ทำจมูกปะ
ไม่ได้ท
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลยเหรอ แล้วตาได้ทำไหม
ไม่ได้ทำฮะ
ไหนดูดิ หลับตาดิ แล้วมันคือรอยอะไรอ่ะ
มันเป็นรอยพับฮะ
อ๋อ รอยพับ
ฮะ
อ๋อ ไหนคางอ่ะ
คางก็ไม่ได้ทำอ่ะ
แล้วปาก
หนูรู้จักเพลงนี้มา เพลงที่มันร้องว่าคบใส่พริกเขายังคบใส่พริกเขายังคบใส่พริกเขายังเพเดเพเดเพเดคบกำน้อยเขาก็อู้อู้อู้คบกำหนักเขากิซซี่กิซซี่คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิกาโรบัสต้าอะไรดีนะมอคคาสปลิตอยากกิน
นี่พวกแกคิดว่าการเป็นแมวมันง่ายนักเหรอ รู้ไหมว่าวันๆฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง ขอบใจมากที่เลี้ยงดูพวกเราอย่างดี แต่ขอร้องทีเถอะไอ้ความไร้
นุชถ้าสมมุติว่าเขาให้ขึ้นทะเบียนหมาแมว 450 บาทจริงๆอ่ะ นุชจะเลี้ยงเราไหวไหม นุชจะเอาเราไปปล่อยวัดไหม
You like peace and you like it li They can alo atta Muda meliki namli super Yeah, yes mana ได้ข่าวและเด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 
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆ เนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่
ตัวไม่ใหญ่แน่นะวิ ไม่ใหญ่ ตัวเล็กๆ กินน้อยๆ ไม่ดื้อไม่ซนบอกอะไรก็ฟัง ทรงอย่างแบดยายแซดอย่างบ่อยยายเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยยายทรงอย่างแบดวายแซดอย่างบ่อยยายเธอไม่รักฉันก็คงต้อง วันจันทร์ไม่อยากทำงาน วันอังคารลาเลยได้ไหม
ลาไปเลย
แต่วันพุธให้หยุดในตอนเช้า เดี๋ยวกลางคืนค่อยทำก็ได้ พฤหัสศุกร์แล้วใช่ไหม
ฮัลโหลค่ะพี่ หนูสั่งตัวที่ไม่ดื้อมาไม่ใช่เหรอคะ ไอตัวนี้มันดื้อค่ะ ไม่เอาได้ไหมคะ
ว่ารักจะมีให้เธอมากกว่าคนที่ลวงบนพื้น ไม่น้อยกว่าข้าวที่กินเท่าไรก็เหมือนว่าจะไม่อิ่ม มากกว่าค่าไฟที่เธอเสีย
มันตัวอะไร คือแมวใช่ไหม หรือไม่ใช่แมว เพื่อนกูสงสัย กูก็สงสัย ต้องเลี้ยงยังไง มันกินอะไร เป็นอาหาร ทำไมเขี้ยวยาว
ดุดัน ไม่เกรงใจใคร และพร้อมหาทาสใหม่แล้ววันนี้ บับบับแคตเตอรี่ จำกัด แมวมหาชน ขอบคุณค่ะ